ใจนะพี่ ฉันเข้าใจพี่ทุกอย่าง แต่ฉันอยากจะให้พี่ทำใจไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่ก็ต้องสู้นะ อย่าร้องไห้นะพี่ จะมาทำไม ฉันถามว่าจะมาทำไม คิดเหรอ ว่าได้มาเจอฉันวันนี้แล้วจะทำให้ฉันเปลี่ยนใจได้ พี่ดิน คิดให้ดีๆสิ คนอย่างฉันอีเดือน จะแต่งงานทั้งที แต่งงานไปแล้ว ก็จะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ มีเงินมีทองใช้ เป็นถึงคุณนาย แต่ถ้าฉันเลือกแต่งงานกับพี่ ฉันได้อะไร อ่านหนังสือก็ไม่ออก เฮ้ยพูดอะไรลูก จะทำมาหากินอะไรฉันอยากจะรู้นะ วันพรุ่งนี้ เขาจะปล่อยตัวพี่แล้ว กลับไปซะ ฉันบอกให้กลับไป กลับไปก่อนนะลูก
เดือน ที่พี่มาวันนี้ พี่ไม่ได้มาขัดขวางพิธีแต่งงาน พี่อยากจะมาขอแสดงความยินดี